ในปี สองพันยี่สิบห้า เกิดอะไรขึ้นกับวงการวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาครับ มันมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น เป็นปรากฏการณ์ที่น่าตกใจที่หลายคนเรียกว่าภาวะสมองไหล ครั้งมโหฬาร วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิกฤตครั้งใหญ่นี้กันครับ
ตัวเลขนี้เลยครับ สิบพันหนึ่งร้อยเก้า เห็นแวบแรกอาจจะดูเหมือน เอ๊ะก็แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังตัวเลขนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าตกใจซ่อนอยู่ แล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
คำตอบก็คือ นี่คือจำนวนของผู้เชี่ยวชาญครับ ไม่ใช่แค่ผู้เชี่ยวชาญธรรมดา แต่เป็นระดับปริญญาเอกในสาขา สเต็ม และสุขภาพ ที่พร้อมใจกันลาออกจากหน่วยงานรัฐบาลกลางของสหรัฐ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียวเท่านั้นเองครับ ย้ำอีกทีว่านี่ไม่ใช่พนักงานทั่วไป แต่เป็นกลุ่มคนที่เป็นหัวกะทิของประเทศเลย
แล้วการอพยพครั้งใหญ่นี้มันรุนแรงขนาดไหนกันแน่ เอาละครับ เรามาดูภาพรวมของสเกลการลาออกในครั้งนี้กันดีกว่า ซึ่งหลายคนมองว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย โห ดูตัวเลขนี้สิครับ ตัวเลขมันพุ่งขึ้นแบบน่าตกใจมาก สูงกว่าปีก่อนหน้าคือปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สาม เท่าเลยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การเพิ่มขึ้นแบบปกติธรรมดา แต่มันคือการเร่งความเร็วแบบโห ติดเทอร์โบเลยก็ว่าได้
ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำไม ทำไมคนเก่งๆเหล่านี้ถึงตัดสินใจลาออกกัน เราจะลองไปดูกันครับว่า เรื่องเล่าจากฝั่งรัฐบาล กับเรื่องเล่าจากปากของคนที่เดินออกมาเองเนี่ย มันจะเหมือนหรือต่างกันยังไง ถ้าเราไปดูข้อมูลที่เป็นทางการจาก โอ โอ พี เอ็ม นะครับ จะเห็นว่า เฮ้ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่ระบุว่าเป็นการลาออกโดยสมัครใจ หรือไม่ก็เกษียณอายุ ซึ่งฟังดูเผินๆก็เหมือนจะเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องจริงมันง่ายอย่างนั้นหรือเปล่า แต่พอเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง บทความจากนิตยสารเนเจอร์ เขาใช้คำเดียวที่บอกความรู้สึกได้หมดเลยครับ หัวใจสลาย โห คำนี้คำเดียวมันฉายภาพที่แตกต่างออกไปแบบคนละเรื่องเลย มันบอกเราว่าเบื้องหลังตัวเลขสถิติแห้งๆเนี่ย มันมีความรู้สึก มีผลกระทบทางอารมณ์ที่รุนแรงซ่อนอยู่
ใช่เลยครับ เรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ รายงานจาก Government Executive เขาไปขุดลึกลงไปอีก แล้วก็พบว่าหลายคนที่ถูกบันทึกว่าสมัครใจลาออกเนี่ย จริง ๆ แล้วพวกเขารู้สึกว่าถูกบีบ ถูกกดดันอย่างหนักให้ต้องตัดสินใจแบบนั้น คือมันไม่ใช่การสมัครใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วพอสมองของประเทศมันสมองเก่งๆไหลออกไปเยอะขนาดนี้ ผลกระทบที่ตามมามันจะรุนแรงแค่ไหนกัน เอาละครับ เรามาลองวัดผลกระทบกันดูดีกว่าว่า การสูญเสียความเชี่ยวชาญครั้งนี้มันส่งผลต่อขีดความสามารถทางวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลยังไงบ้าง
โอ้โห ภาพนี้มันฟ้องทุกอย่างเลยครับ ดูช่องว่างนั่นสิครับ ในหน่วยงานวิจัยของรัฐบาลกลาง สิบสี่ แห่ง อัตราส่วนมันน่าตกใจมาก คนเก่งๆ ที่มีดีกรีระดับ PhD ลาออกไป สิบเอ็ด คน แต่รัฐบาลหาคนใหม่เข้ามาแทนได้แค่คนเดียว สิบเอ็ด ต่อหนึ่งนี่คือช่องว่างมหาศาลเลยละครับ แล้วผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้กระจุกอยู่แค่ที่เดียวนะครับ มันกระจายไปทั่วหน่วยงานสำคัญสำคัญเลย อย่าง เอ็น ไอ เอช หรือสถาบันสุขภาพแห่งชาติ ที่เป็นเหมือนหัวใจของการวิจัยทางการแพทย์ของประเทศ ก็เสียผู้เชี่ยวชาญไปเป็นพันคน หรืออย่าง เอ็น เอส เอฟ มูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ที่คอยให้ทุนวิจัยต่างๆ บุคลากรก็ลดลงฮวบฮาบ และที่น่ากังวลคือ ทุกหน่วยงานที่เขาไปสำรวจมาเนี่ยเจอปัญหาเดียวกันหมดเลยครับ ถ้าเราซูมเข้าไปดูที่ เอ็น เอส เอฟ ที่เดียวแบบเจาะลึก ภาพมันจะยิ่งน่ากังวลขึ้นไปอีกครับ ลองดูสิครับ บุคลากรสาย STEM ที่เป็นระดับ PhD ของหน่วยงานเนี่ยหายไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ นับตั้งแต่รัฐบาลของทรัมป์เริ่มทำงาน นี่มันคือการสูญเสียองค์ความรู้ที่สั่งสมกันมานานที่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ
ทีนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องของ เอ็น เอส เอฟ มากขึ้น เราต้องรู้จักคำคำหนึ่งก่อนครับคำว่า rotator rotator คือใคร ก็คือกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร หรือนักการศึกษาเก่งๆ จากมหาลัยหรือสถาบันต่างๆ ที่เขาจะหมุนเวียนเข้ามาทำงานที่ เอ็น เอส เอฟ ชั่วคราว เหมือนมาช่วยเติมความรู้ใหม่ๆ มุมมองสดๆ ให้กับองค์กรนะครับ
แล้วในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแหละครับ โครงการ Rotator นี้ก็เจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Rotator เก่งๆ เกือบครึ่งหนึ่งของผู้ที่ลาออกทั้งหมด ตัดสินใจไม่ทำต่อ ไม่พอนะครับ ตัวหน่วยงานเองก็ยังไปยกเลิกตำแหน่งเหล่านี้อีกเกือบหมด ผลก็คือ สัดส่วนของ Rotator ในองค์กรลดลงฮวบเลย พูดง่ายๆก็คือท่อส่งความรู้ใหม่ๆ จากโลกภายนอกเข้ามาสู่ภาครัฐ มันกำลังถูกปิดตายลงไปเรื่อยๆ แน่นอนครับ พอเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้มันก็หนีไม่พ้นเรื่องการเมือง ก็เลยมีการตีความเหตุการณ์นี้แตกต่างกันไปตามมุมมองของแต่ละฝ่าย ซึ่งเราจะมาลองดูทั้งสองมุมมองกันแบบตรงไปตรงมานะครับ มุมมองแรกนะครับจากสื่ออย่าง The Scientist เขามองว่านี่คือการสูญเสียผู้นำทางวิทยาศาสตร์เลย เป็นการสูญเสียคนเก่งที่หาใครมาแทนไม่ได้ แล้วมันจะส่งผลกระทบในโลกความเป็นจริงแน่ ๆ แต่อีกมุมหนึ่งจากสื่ออีกฝั่งอย่าง American Thinker เขามองว่าเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของสงครามความคิดที่ใหญ่กว่านั้น คือการถกเถียงเรื่องวิทยาศาสตร์ขยะ และความน่าเชื่อถือของวิทยาศาสตร์ที่มาจากภาครัฐ ก็จะเห็นว่ามันกลายเป็นเรื่องการเมืองไปเต็มตัวแล้ว
เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายๆของการเจาะลึกเรื่องนี้กันแล้ว หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ขึ้น มันได้ทิ้งคำถามสำคัญอะไรไว้บ้างสำหรับอนาคตของวงการวิทยาศาสตร์และนโยบายสาธารณะของสหรัฐ
เรามาทวนประเด็นสำคัญสำคัญกันอีกสักรอบนะครับ หนึ่ง เลย ผู้เชี่ยวชาญระดับหัวกะทิกว่าหมื่นคน หายไปจากระบบราชการในเวลาแค่ปีเดียว สอง เบื้องหลังคำว่าสมัครใจเนี่ย มันมีเรื่องของแรงกดดันซ่อนอยู่ สาม ช่องว่างของคนเก่งมันใหญ่มาก อัตราส่วน สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง จำตัวเลขนี้ไว้เลยนะครับ และสุดท้าย เรื่องทั้งหมดนี้ถูกมองผ่านเลนส์การเมืองที่แตกต่างกันสุดขั้ว และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้คิดกันต่อก็คือ เมื่อความเชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์ มันสมองของชาติได้เดินออกมาจากภาครัฐไปแล้ว แล้วใครล่ะ หรืออะไรจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างที่ใหญ่ขนาดนี้ และผลกระทบในระยะยาวต่อประเทศต่อสังคมมันจะเป็นอย่างไรต่อไป